สวัสดีครับ อยู่กับ คิว คิว พี Shop เหมือนเดิมนะเพื่อนๆ วันนี้เรามีเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เป็น สตาเลี่ยน สี่ร้อย นะครับผม สองสูบ ปี สองพันยี่สิบ นะเพื่อน คันที่แล้วของเราขายไปเป็น จี พี เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ ทวินนะครับ ปี สองพันยี่สิบ เหมือนกัน แต่ตัวนั้นเป็นเครื่อง สองร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ สี่ร้อย นะเพื่อนๆ อ่ะ ตากล้องถ่ายรอบคันเลย นี่ทรงมาแบบนี้เลยนะครับผม นี่รถสวยๆเดิมๆนั่นเพื่อนท่อคู่นะครับ จากโรงงาน
อืม
นะครับผม มีที่นั่งคนซ้อนนะครับ ที่วางเท้าคนซ้อนนะครับ นี่ดูคงคงเครื่องเครื่องเดิมๆนะครับผม เรามาดูเลขไมล์กัน เลขไมล์คันนี้ เจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบสอง กิโลนะเพื่อน แท้ๆเลยนะครับผมมีรูปจากเจ้าของเดิมนะครับ เดิมๆเลยกุญแจเปิดปิดตรงนี้นะครับ แบบคลาสสิกมากๆนะเพื่อนตรงนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บสีให้ใหม่เดี๋ยวเก็บให้ใหม่นะครับ นี่เลยมาฟังเสียงเครื่องกันสักนิดหนึ่งนะครับ เครื่องสี่ร้อยมันจะแน่นๆขนาดไหนกันนะครับผม เสียงป้ายทะเบียนป้ายทะเบียนดัง ป้ายทะเบียนสั้น นี่เพื่อนๆโอ้ยแน่นๆครับผม คุ้มแน่นอนนะเพื่อนใครได้ไป นี่ คันนี้รู้ไหมตากล้องคันนี้เงินสดนะ
แต่กล้องยังสนใจนะคันนี้
เงินสดมือหนึ่งบอกเลย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น แสนเอ็ด เงินสดแสนเอ็ดมือสองมือสองถ้าราคาตลาดอยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าถึงห้าหมื่นนะครับ สี่หมื่นห้าถึงห้าหมื่นไม่ใช่ปีนี้ด้วยนะ ปีสิบเก้าปีสิบเจ็ดปีสิบแปดนะครับ แต่ของเราปียี่สิบเอาไป สามหมื่นหกพันหกร้อย บาทเอ่อ
คุ้มสุด
ขายเฉพาะเงินสดใช่ สามหมื่นหกพันหกร้อย บาทพอเพื่อนๆนี่
ๆ มีดาวไหม
ไม่มีครับขอขายสด
ไม่มีดาวเนาะ
ใช่ราคานี้อย่าดาวเลยเพื่อนๆสดเถอะ ฝากด้วยนะครับนี่ สตาเลี่ยน สี่ร้อย ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ เจ็ดพัน นะผมเงินสด สามหมื่นหกพันหกร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆใครสนใจดูรายละเอียดในโพสต์ได้เลยนะครับหรือว่าใครมีรถอยากขายอยากเทิร์นทักมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ